อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์สุ่มต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา จะอาสาปกป้อง เมื่อมีพ้องภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผูกพันกันทั้งเพื่อนเพื่อนรวมตายสู้ภัยร่วมกันมีภัยที่ไหนเราไปถึงนั่นบุกเบิกฝ่าฟันรวมกันสู้ภัย ยอมตายเคียงไหลเคียงบ่าไฟน้ำลมกล้าเราจะฝ่าไป เราผุดเตรียมป้องของภัยยอมพลีกายอาสาป้องกัน ภัยจากสงครามภัยจากดินน้ำลมไฟ อีกมวลของภัยจากมนุษย์สุ่มต่างภัยพลานภัยจากชีวเคมี อัคคีภัยสารพัน สู้ภัยทุกรูปแบบ แนบใจล้อมรวมกัน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ฝ่าฟันของภัยมีให้ยำยีปวงประชา
นายกอบตตำบลไทรนะครับ แล้วก็ท่านปลัดคนสวยขออนุญาตรายงานตัวเลยครับท่านปลัด
จะอาสาปกป้อง เมื่อมีของภัยมาเป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร
ครับ ครับอันนี้คือวันนี้ได้ได้รับเกียรติจากท่านนายกและก็ร่วมงานหลายอย่าง
เป็นสุขเถิดปวงประชาจากเหล่าอาสาอปพร
ส่วนงานกี่อย่างขอยกรายงานตัวเลยครับผม
ครับผมนายกเอิญจุไรนะครับนายกอบตบ้านไทรครับเนื่องจากวันนี้นะครับเราได้จะอบรมอปพรนะครับตัดชุดนะครับก็ให้ได้วัดชุดวันนี้นะครับก็ ขอบคุณท่านหัวหน้าที่มาช่วยนะครับ
โอ้วันนี้มาหลายอย่างเนาะเอาในรายงานตัวนี้เจ้าของร้านนี่
วันนี้เจ้าของร้านสูทสาครจ้ามารับชุดอปพรของอบตบ้านไทรนะคะ ขอบคุณท่านนายกมาก
โอเคขอบคุณมากคือวันนี้พวกเราก็เอาแค่ของปากของคอได้ว่ามาทำอะไรวันนี้ เพราะว่าพญาเหยี่ยวหลายเวอร์ชันเหลือเกินเนาะเพราะว่าแค่เห็นว่าใส่ป้ายพญาเหยี่ยวโอ้พิธีกรก็ไปไม่เป็นเลยไม่เป็นไรเพราะครั้งแรกเนาะครั้งต่อไปคงจะ ง่ายขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เคล็ดลับตอนแรกยากใช่ไหมพอต่อไปยากไหม
สะดวกทุกอย่างค่ะ
โอเค วันนี้เราก็พบปากของปากของคอนะนายกนะก็ต้องขอบคุณท่านนายกตำบลไทรที่ให้เกียรตินับถือกันมาตลอดคือมีวาระว่าในการตัดชุดอะไรก็เรียกร้านสาครดีไซน์สาครดีไซน์ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที
ขอบคุณมากนะคะ
ชุดมันมีทั้งชุดไอ้หลายอย่างอยู่ แต่ตอนนี้ชุดเดรสทบทวนสวยชุดไม่ได้สอดในท่านนายก และรองเท้าก็แบบมาตรฐาน แล้วก็มีเสื้อในปักชื่ออปพร ตำบลบ้านไทรนะครับวันฝึกก็ทันทุกอย่างนะครับแต่วันนี้ก็เราก็พร้อมบางคอเดี๋ยวก็จะเอาไปแจกก่อนวันที่จะเข้าฝึกเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับท่านนายก
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็
ยาวสี่สิบ
อปพรนะครับกำลังบันทึกอยู่ที่อบตบ้านไทรนะครับ
รองเท้าเบอร์เก้าหรือเปล่า
วันนี้ก็
ใช่โอเค
วาระพร้อมกันชนกันสองเลยนะครับ เป็นการประชุมสัมมนาว่าได้กลุ่มแม่บ้านและก็อสม นะครับ นี่ก็วัดตัวพปรด้วยนะ
มาหมดผมเข้ามาเลยครบยังใครยังไม่วัด
เอามามาเข้ามาทยอยทยอยเข้าเป็นระเบียบมากอบตเรานี่สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ ท่าน เชิญครับเชิญครับ
รองเท้านี่จะน่าจะเบอร์สิบเอ็ด
ครับมีการ
ดูเท้าแล้วที
ชุด ตัวอย่าง
เพราะว่าเท้าอ้วนเลย เบอร์สิบก็จะเอาใหญ่ไว้ก่อน
ครับ
เอาลูกเอา อกสี่สิบสาม
ชักใหญ่กำลังวัดตัวอยู่นะครับ ต้องละเอียดนะครับเพื่อพปร
ยาวยี่สิบเก้า
ครับอันนี้ก็กำลังเข้าคิวกันอยู่
เพราะคนเอาเข้าระบบคือผมเป็นคนเอาเข้าก็ไปฝึกใหม่เลย ใหม่ด้วย
อ้าวโครงแจกชุดแล้วนะครับ ไอ้ยาแน่นอนด้วย เออโอเคขอบคุณขอบคุณ นี่การแจกชุดพปรของอปต
คน
ครับต้องเป็นระเบียบ
เอกเลียน สุรทิศ
คำนวณกันมา
ครับตอนนี้อบตใส่
ขึ้นนะครับ
หลังจากใส่ชุดแล้ว
ยกยกหมด
ก็ต้อง
ทางขวาสองเก้าปฏิบัติ
สองเก้า
หนึ่ง สอง หัวแถวเป็นหลักแจ็คแถว อย่ามา หมดนิ่ง นิ่ง นิ่ง นิ่งแล้วตามลำดับพัก เรา
ครับอันนี้ก็เป็นการจัดแถวหน้าเสาธงนะครับ หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเอาชุดมาแล้ว
ลอยเท้า ซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เอา หยุด หมดไปขึ้น หัวแถวเป็นหลักนะครับทั้งหมดจัดแถว แถวแถวแถว หมดนิ่ง